ครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel และเศรษฐีครับพามาดูช่างเอกใส่แบตได้รถช่างตี๋ครับแบตหมดวันนี้ไปไหนไม่ได้เลย <laughs> ไปไหนไม่ได้เลยครับ <laughs> นี่ครับ ตอนนี้ก็รออยู่ครับ รอใส่แบตอยู่ ตอนนี้ก็รออยู่ครับ <laughs> นี่จักรยานคุณปู่ครับ อยู่นี่ครับ วันนี้ก็วันเกิดนะครับ จังตีก็โพสต์ลง YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังแจ้อยู่เนี่ยลองตาดูที่ติดนะตอนนี้ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ เอฟ ซี ก็หลายคนถามมาครับ <laughs> ก็เช้าไปแบตมันหมดครับ ไปไหนไม่ได้เลยครับ นี่ละปูทำโต๊ะขายขี้กากครับ แม่เด็กตีจะขายครับ <laughs> นี่ก็ญาติญาติกำลังยังอยู่ครับจังตีไม่ได้ทำคลิปเลยวันนี้ ไม่ค่อยว่างครับ ก็เห็นแล้วก็สวยดีนะครับ ทุกคนที่ชอบนะครับ ชอบคลิปวิววิวของยังตีนะครับ เออสวยดีครับ เออ สวยดี <laughs> โอเคนะครับ คลิปนี้ยังตีก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ